ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NUNI อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการหมุนตู้ Lucky Royale EVO หินแปลงร่างนะครับผมกดเข้ามาสินี่ครับหินแปลงร่างเป็นชุด OPERANO เซ้งนะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ เป็นแนว สไตล์จีนๆหน่อยนะครับผมจีนหรือญี่ปุ่นเนี่ยแต่ว่าชุดสวยมากนะครับสำหรับชุดท็อปสุดนะก็เข้ามาดูกันนะครับผมเป็นชุดสีม่วงนะครับแล้วก็ชุดสีออกส้มๆชมพูชมพูหน่อยนะชุดสีเขียวครับและชุดบวยสุดก็คือชุดสีน้ำเงินนะ เราก็จะทำการสุ่มหากันนะครับผมแล้วก็หาพิมพ์เขียวนะไม่ให้เสียเวลานะครับผมไปดูกันสิ ตอนนี้เรามีบัตรอยู่6ใบนะครับผมไม่รู้ว่า จะต้องเสียเพชรหรือเปล่านะครับเสียเพชรก็ลองสัก5ครั้ง10ครั้งพอนะ ผมว่าก็น่าจะได้แล้วนะครับผมกับพิมพ์เขียวนะ1ชิ้นนะครับผม จัดมาเลยแล้วกัน5ใบแรก โอ้โหเรียบร้อยได้มาแล้ว1ชิ้นครับผม ได้ตัวไดมอนด์มาด้วยครับ2ใบครับผม เรียบร้อยครับผม ถือว่าคุ้มมากนะครับได้พิมพ์เขียว OPERANO มานะครับผมก็ตามนี้นะฮะเป็นรูปหัวกะโหลกนะเอ๊ะไม่ใช่หัวกะโหลกสิน่าจะเป็นหน้ากากนะครับผม คล้ายๆหน้ากากหัวกะโหลกเลยนะก็ตกลงครับผมนี่ได้มาเป็นชิ้นแรกเลยนะ กดตกลงฮะเราก็จะไม่โลภมากนะครับเดี๋ยวไปทำการแลกเลยดีกว่านะ นี่ครับผมพิมพ์เขียว1อันแล้วก็หินแปลงร่าง2อันนะก็เป็นชุดแบบเอาเรียบๆง่ายๆพอนะ มีน้อยแต่มีนะนะครับผม ถ้าไปชุดท็อปนี่พิมพ์เขียว3หินแปลงร่างเกตนี่ผมน่าจะไปไม่ถึงแน่นอนนะครับผมแลกเปลี่ยนเลยแล้วกัน จัดมาฮะ มาแล้วครับผม ชุดนี้ก็ถามว่าสวยสุดไหมก็ไม่นะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ขอแค่ได้มีนะ กดตกลงครับผมเปิดเลยแล้วกัน อ้าว ได้มาเป็นหมวกนะครับผม แล้วก็เสื้อ กดตกลงฮะเดี๋ยวไปแต่งตัวกันดูสิ สำหรับชุดนี้นี่น่าจะใส่กับตัวผู้หญิงนะครับโอ้ เฮ้ยเท่อะทรงผมเท่มากเลยนะ แล้วก็หน้ากากครับ เสื้อจัดมาให้หมดฮะ รองเท้าเรียบร้อยครับแล้วก็ใส่มาเป็นเซตเลยนะแล้วก็ได้บัตร Diamond Royale มาอีก2ใบนะครับผม ก็ตามนี้นะฮะเดี๋ยวสำหรับบัตร Diamond Royale นะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดในคลิปหน้านะไม่รู้ว่า50กว่าใบนี่จะได้ของถาวรหรือเปล่านะครับแต่คลิปนี้นะครับผมใครที่ชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย